นี่คือ 10 สัญญาณว่าคุณเป็นคนคลื่นความถี่สูงหรือเรียกว่าคนพลังงานดีหรือคนมีพลังบวก เคยสังเกตไหมครับทำไมบางคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใครก็อยากเข้าหาใครก็อยากช่วยเหลือทั้งที่เขาไม่ได้พยายามทำตัวโดดเด่นอะไรเลย ในขณะที่บางคนพยายามทำตัวเองให้เด่น แทบตายก็เหมือนมีบางอย่างมองไม่เห็นกั้นเขาเอาไว้ ไม่เปล่งประกายดึงดูดสายตาสักเท่าไหร่ ความลับอยู่ที่พลังงานครับ วันนี้เราเลยอยากชวนคุณมาสำรวจตัวเอง ว่าคุณกำลังอยู่ในคลื่นความถี่สูง ที่ดึงดูดความรักความสำเร็จและโอกาสดีๆ หรือยัง เริ่มจาก 10 สัญญาณง่ายง่ายก่อนเลยครับ นี่คือ 10 สัญญาณว่าคุณเป็นคนคลื่นความถี่สูง หรือคนพลังงานดี 1. รู้สึกเบาสบายไม่แบกอะไรเกินจำเป็น คุณไม่ชอบแบกความโกรธความกลัวหรือความคับข้องใจไว้นานๆปล่อยวางได้เร็วใจเบาชีวิตก็เบา 2. คนอื่นอยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกดีขึ้น เวลาคุณเดินเข้าไปในห้องบรรยากาศจะเปลี่ยนทันทีคนรอบข้างจะรู้สึกสบายใจมีพลังบวกแบบไม่รู้ตัวเพราะออร่ารัศมีที่พวกเขาสัมผัสได้ 3. ดึงดูดสิ่งดีๆแบบไม่ต้องพยายาม โอกาสดีๆคนดีๆหรือเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนโลกหมุนมาเข้าข้างคุณเสมอ เคยไหมครับที่อยู่ๆคุณก็ได้รับโชคดีแบบปุบปับ ในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือกำลังนึกอยากกินอะไรบางอย่าง แล้วมีคนส่งมาให้พอดี 4. เข้าใจชีวิตแบบลึกซึ้ง คุณมองเห็นมากกว่าที่ตาเห็นเข้าใจว่าทุกอย่างมีเหตุผลของมัน และยอมรับมันได้อย่างสงบนิ่ง เช่นเวลามีคนพูดไม่ดีใส่คุณไม่รีบโต้ตอบแต่กลับคิดว่าเขาอาจกำลังเจ็บปวดอะไรบางอย่างอยู่ แล้วคุณก็ปล่อยผ่านโดยไม่เอาเข้ามาเป็นของตัวเอง 5. ขอบคุณแม้ในเรื่องเล็กน้อย ไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบคุณขอบคุณได้แม้แต่ในเรื่องธรรมดา เช่นแสงแดดอุ่นๆ หรือรอยยิ้มของใครสักคน 6. ไม่สนใจการเปรียบเทียบแข่งขัน คุณไม่เสียเวลาแข่งกับใครเพราะรู้ว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง และคุณก็รักในเส้นทางของตัวเองเช่นกัน 7. ให้อภัยง่ายไม่ติดใจนาน แม้ใครจะทำไม่ดีคุณเลือกให้อภัยเพราะรู้ว่าการปล่อยวางคือการคืนอิสรภาพให้ตัวเอง 8. รู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติและจักรวาล เวลามองท้องฟ้าต้นไม้หรือทะเลคุณรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของมัน ไม่แยกจากกัน 9. มีลางสังหรณ์แม่นยำ คุณไวต่อพลังงานรอบตัวจับได้ทันทีว่าที่ไหนคนไหนหรือเหตุการณ์ไหน พลังดี หรือพลังหนัก เช่นคุณเดินเข้าไปในห้องแล้วรู้สึกอึดอัดทันทีโดยไม่มีเหตุผล ทั้งที่ไม่มีใครพูดอะไรแต่พอไม่นานก็เกิดการทะเลาะขึ้นจริง ๆ อย่างที่คุณรู้สึกตั้งแต่แรก หรือจะใช้คำว่า พลังตึง แทน พลังหนัก ก็ได้ครับ 10. เลือกสิ่งที่เติมพลังมากกว่าสูบพลัง คุณเลือกเสพข้อมูลเลือกคบคนเลือกใช้เวลากับสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกเบิกบาน มากกว่าสิ่งที่ดูดพลังตัวเองจนหมด ต่อไปนี้ผมจะพาคุณไปทำแบบทดสอบสนุกๆที่จะช่วยให้คุณเช็คได้ง่ายๆว่า ตอนนี้คลื่นความถี่ของคุณอยู่ระดับไหน ตอบตามสบายไม่ต้องคิดเยอะนะครับ เอาคำตอบแรกที่เด้งขึ้นมาในใจเลย แบบทดสอบคลื่นความถี่ของคุณ เลือกตอบแต่ละข้อด้วย A หรือ B 1. ตอนตื่นนอนคุณรู้สึกแบบไหน A สดชื่นเบาใจพร้อมเริ่มวันใหม่ B หนักหนักเฉื่อยเฉื่อยหรืออยากนอนต่อ 2. เวลามีปัญหาเข้ามาคุณมัก A มองหาทางออกด้วยใจนิ่งๆ B ฟุ้งซ่านวิตกหรือหงุดหงิดง่าย 3. คุณมองความสำเร็จของคนอื่นอย่างไร A ดีใจไปกับเขาเห็นว่าเป็นแรงบันดาลใจ B แอบน้อยใจหรือเปรียบเทียบตัวเอง 4. เมื่อมีคนพูดไม่ดีใส่คุณคุณรู้สึกยังไง A เข้าใจว่าเขามีเรื่องของเขาและไม่เอามาใส่ใจ B เก็บมาคิดวกวนหรือโกรธเคืองในใจ 5. ความสัมพันธ์ของคุณกับตัวเองเป็นแบบไหน A พูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ B ตำหนิตัวเองดุด่าตัวเองเวลาไม่สมบูรณ์แบบ 6. คุณรู้สึกยังไงกับความเปลี่ยนแปลง A ตื่นเต้นพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ B กลัวกังวลไม่อยากเปลี่ยนอะไร 7. เวลาคิดถึงอนาคตคุณรู้สึกยังไง A มีความหวังและเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น B กังวลคิดเรื่องแย่ๆล่วงหน้า 8. เวลาว่างคุณเลือกทำอะไร A ทำสิ่งที่ทำให้ใจสบาย เช่นอ่านหนังสือดูหนังฟังเพลงที่ชอบ B เผลอเสพข่าวหรือเถียงกับใครในโซเชียล 9. คุณให้คุณค่ากับอะไรในชีวิตมากที่สุด A ความสุขความสงบความรัก B ความสำเร็จชื่อเสียงเงินทอง เป็นหลัก 10. เวลามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นคุณ A ขอบคุณทันทีรู้สึกเต็มหัวใจ B กลัวว่ามันจะอยู่ไม่นานหรือหาข้อตำหนิเล็กๆ ผลลัพธ์ ถ้า A มากกว่า 7 ข้อ คุณอยู่ในคลื่นความถี่สูง แล้ว ใจคุณเบาเปิดรับพลังดีๆ และกำลังดึงดูดโอกาสใหม่ๆเข้ามาโดยธรรมชาติ แค่รักษาความรู้สึกนี้ไว้และอย่าเผลอถอยกลับไปติดลบก็พอครับ ถ้า A ประมาณ 4-6 ข้อ คุณกำลังเปลี่ยนขึ้นสู่คลื่นความถี่สูง มีพื้นฐานดีมากแล้วเหลือแค่เพิ่มการดูแลตัวเองอีกนิด ฝึกปล่อยวางและเลือกอยู่กับพลังงานดีๆให้มากขึ้น ถ้า A น้อยกว่า 4 ข้อ ไม่เป็นไรคุณอยู่ในช่วง ปรับคลื่น แปลว่าตอนนี้อาจมีบางอย่างถ่วงคุณไว้ แต่ข่าวดีคือแค่เปลี่ยนใจนิดเดียวคลื่นของคุณก็เปลี่ยนได้ทันทีเริ่มจากการขอบคุณและรักตัวเองให้มากขึ้นในแต่ละวันครับ ต่อไปนี้คือวิธีถ้าอยากปรับตัวให้เป็นคน คลื่นความถี่สูง มากขึ้นต้องทำอย่างไง 1. ฝึกขอบคุณทุกวัน เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่มีอยู่แล้วในชีวิตเช่นอาหารตรงหน้าบ้านที่ได้อยู่หรือแม้แต่การหายใจได้ในแต่ละวัน ยิ่งขอบคุณความถี่พลังงานยิ่งสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ 2. เลือกสิ่งที่เสพอย่างตั้งใจ อย่าปล่อยให้ตัวเองจมกับข่าวร้าย ดราม่าหรือคนที่ดึงพลังคุณลงเลือกเสพเรื่องราวคอนเทนต์หรือบทสนทนาที่เติมไฟให้จิตใจคุณดีกว่า 3. ปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ถ้ามันอยู่นอกเหนือจากมือเราเช่นอารมณ์คนอื่น หรือเหตุการณ์ไม่คาดคิดให้หายใจลึกๆแล้วปล่อยผ่านอย่าแบกไปทำร้ายใจตัวเอง 4. อยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุด อย่าติดค้างอยู่กับอดีตหรือวิตกไปข้างหน้าเกินเหตุการณ์อยู่กับ ตอนนี้คือการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลที่แท้จริง 5. ดูแลร่างกายเหมือนเป็นบ้านศักดิ์สิทธิ์ กินของดีนอนให้พอขยับร่างกายสม่ำเสมอเพราะพลังงานของคุณต้องอาศัย บ้าน ที่แข็งแรงในการสั่นสะเทือนออกมา 6. หาความสุขง่ายๆ ให้ตัวเองทุกวัน ไม่ต้องรอวันพิเศษแค่ได้ฟังเพลงที่ชอบกินอาหารอร่อยๆเดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติก็เป็นการเติมคลื่นความถี่ดีๆ ให้ชีวิตแล้ว 7. ฝึกมองทุกอย่างด้วยความรัก แม้บางคนจะไม่น่ารักหรือบางสถานการณ์จะไม่เป็นใจแต่ถ้าเราฝึกมองด้วยความเข้าใจแทนความตัดสิน พลังงานของเราจะค่อยๆนุ่มนวลและสว่างขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือ 5 วิธีเปลี่ยนคลื่นความถี่ทันทีใน 5 นาที เหมาะมากสำหรับวันที่รู้สึกพลังตก หนักใจหรือหงุดหงิดแบบไม่รู้ตัว 5 วิธีเปลี่ยนคลื่นความถี่ทันทีใน 5 นาที 1. หยุดทุกอย่างแล้วหายใจลึกๆ 10 ครั้ง ไม่ต้องทำอะไรซับซ้อน แค่หลับตาหายใจเข้าให้ลึกที่สุดช้าๆ แล้วผ่อนลมหายใจออกยาวๆทำแบบนี้ 10 รอบพลังงานในตัวจะรีเซ็ตใหม่ได้ทันที 2. ขอบคุณ 5 สิ่งที่อยู่ตรงหน้า มองไปรอบตัวแล้วพูดในใจหรือพูดออกมาว่า ขอบคุณ เช่นขอบคุณที่มีอากาศหายใจขอบคุณที่นั่งสบายๆขอบคุณที่มีโทรศัพท์ใช้และอื่นๆ ยิ่งขอบคุณมากคลื่นความถี่ยิ่งสูงเร็วมากครับ 3. ฟังเพลงที่ทำให้ใจพุ่งขึ้น มีเพลงไหนที่ฟังแล้วรู้สึกอยากลุกขึ้นเต้น อยากยิ้มออกมาไหม เปิดเลยครับ เสียงเพลงเป็นตัวเปลี่ยนคลื่นความถี่ที่เร็วที่สุดตัวหนึ่ง แต่ถ้าอยากสงบหายเลือกฟังเสียงธรรมชาติ เสียงคลื่นความถี่ดนตรี New Age ได้เลยครับ ตัวอย่างดนตรี New Age New Age Music หากคุณต้องการแบบ 1. ก่อนนอน ฟัง 432 Hz หรือ Liquid Mind 2. ทำสมาธิ ฟัง 528 Hz หรือ Delta 3. ปลุกพลังบวกตอนเช้า ฟังคารูเนสหรือเอนยา 4. ยืนแล้วยืดตัวกางแขนกว้างๆ กายภาพส่งผลกับจิตใจอย่างมากลุกขึ้นยืดแขนยืดขาเปิดหน้าอกยืดตัวให้สุดๆร่างกายที่เปิดกว้างจะทำให้ใจเปิดกว้างตามไปด้วย 5. นึกถึงช่วงเวลาที่ตัวเองเคยมีความสุขที่สุด หลับตาแล้วนึกภาพตัวเองในวันที่หัวเราะดังๆ หรือวันที่ใจฟูสุดๆ ดึงพลังของช่วงเวลานั้นกลับมาแล้วปล่อยให้มันไหลทั่วตัวเลยครับ นึกถึงช่วงเวลาที่ตัวเองเคยมีความสุขที่สุด นี่คือเทคนิคง่ายๆในการเปลี่ยนคลื่นพลังงานของตัวเองให้สูงขึ้นทันที ลองหลับตา แล้วนึกย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาที่คุณมีความสุขจริง ๆ อาจจะเป็นตอนหัวเราะกับเพื่อนแบบไม่ห่วงสวย ตอนที่ได้กอดใครสักคนแน่นๆจนใจมันฟู หรือตอนที่คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองภูมิใจมากที่สุด แค่จำให้ได้ว่า ตอนนั้นรู้สึกยังไง ปล่อยให้ภาพเสียงและความรู้สึกเหล่านั้นไหลกลับเข้ามาในร่างกาย ให้หัวใจได้ชาร์จพลังจากช่วงเวลานั้น เหมือนเติมแบตให้ตัวเองด้วยความทรงจำดีๆ ที่เคยมีอยู่แล้ว พอทำบ่อยๆ ร่างกายกับจิตใจเราจะคุ้นชินกับคลื่นพลังงานดี จนดึงดูดเหตุการณ์ดีๆ และคนที่พลังงานดีเข้ามาเองโดยธรรมชาติครับ จำไว้นะครับ พลังงานดีไม่ได้มาจากสิ่งรอบตัวแต่สร้างขึ้นได้จากข้างในเราทุกเมื่อ บทสรุป คลื่นความถี่ของชีวิต ไม่เคยถูกกำหนดด้วยโชคชะตา แต่สร้างขึ้นได้ในทุกๆ ลมหายใจของเราเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงที่ชีวิตหม่นแค่ไหน แค่เริ่มหันกลับมาใส่ใจพลังงานข้างใน เริ่มเลือกสิ่งที่ทำให้ใจคุณเบา เลือกคนที่ทำให้คุณรู้สึกดี และเริ่มอยู่กับตัวเองด้วยความรัก ไม่ใช่การตัดสิน เพราะเมื่อพลังงานเปลี่ยน ความจริงของชีวิตก็เปลี่ยนตาม ถ้าวันนี้คุณอยากเห็นชีวิตตัวเองเบิกบานกว่านี้ เริ่มด้วยการเปลี่ยนพลังงานข้างใน แล้วโลกภายนอกจะเปลี่ยนตามเองครับ ถ้าเนื้อหาแบบนี้ตรงกับหัวใจคุณ ขอฝากกดติดตามช่อง Sunnie Quinn ไว้ด้วยนะครับ ที่นี่เราจะเติบโตไปด้วยกันด้วยพลังงานที่สวยงามและเป็นตัวของตัวเองที่สุดครับ เพราะบางครั้ง แสงสว่างเล็กๆ จากตัวเรา อาจกลายเป็นแสงที่เปลี่ยนโลกของใครบางคนได้ทั้งใบ